ภรรยามหาเศรษฐีในเท็กซัสมีความลับที่ไม่มีใครคาดคิด เธอคือเอมิลี่หญิงสาววัยสามสิบปลายที่แต่งงานกับนักธุรกิจน้ำมัน บ้านหรูในดัลลัสเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับทุกค่ำคืน แต่ภายในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเงียบเหงา สามีของเธอชื่อริชาร์ดชายผู้มั่งคั่งแต่เย็นชาต่อความรู้สึก เขาหมกมุ่นกับการประชุมการลงทุนและการเดินทางไกลนับไม่ถ้วน เอมิลี่รู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงทองที่สวยงามแต่ไร้ชีวิตชีวา คืนหนึ่งเธอเดินเข้าไปในร้านอาหารเล็กๆในย่านคนทำงานอพยพ กลิ่นเนื้อย่างและเสียงหัวเราะดังกลบเสียงดนตรีเม็กซิกันที่เปิดคลอ ตรงนั้นเธอพบชายคนหนึ่งชื่อมิเกลพนักงานอพยพจากเม็กซิโก เขามีรอยยิ้มอบอุ่นแววตาเต็มไปด้วยชีวิตและความจริงใจ เอมิลี่มองเขาเหมือนพบสิ่งที่ขาดหายไปในโลกที่เธออยู่ การพูดคุยเริ่มจากการสั่งอาหารธรรมดาแต่จบด้วยการแลกเบอร์โทรศัพท์ หัวใจเธอเต้นแรงในขณะที่แอบซ่อนโทรศัพท์จากสายตาคนในบ้าน วันต่อมาเธอแอบส่งข้อความสั้นๆถึงเขาเพียงว่าขอบคุณสำหรับรอยยิ้ม ไม่นานนักข้อความกลับมาเป็นบทสนทนาที่ลึกซึ้งและยาวนาน เธอเริ่มหลบเลี่ยงงานเลี้ยงหรูเพื่อออกไปเจอเขาอย่างลับๆ พวกเขานั่งอยู่ในรถเก่าๆของมิเกลจิบเบียร์ราคาถูกแต่หัวเราะไม่หยุด ความสุขง่ายๆทำให้เธอลืมเสียงโทรศัพท์ของสามีที่ดังไม่หยุด เอมิลี่เริ่มรู้สึกถึงสิ่งต้องห้ามที่กลับทำให้หัวใจเธอสดชื่นอีกครั้ง แต่ในความสุขนั้นกลับมีเงามืดแฝงอยู่เสมอ มิเกลเองก็มีครอบครัวอยู่แล้วภรรยาและลูกชายเล็กๆที่รอเขากลับบ้าน ความจริงนี้ทำให้เธอสั่นไหวแต่ก็ไม่อาจถอยหนีได้ ทุกครั้งที่เขาแตะมือเธอความผิดชอบชั่วดีถูกบดบังด้วยความปรารถนา ยามค่ำคืนเธอหลับไปพร้อมกลิ่นเสื้อผ้าของเขาที่ซ่อนในลิ้นชัก เสียงรถกระบะของเขาที่ขับมารับหน้าบ้านยังคงก้องในความทรงจำ ความลับนี้เริ่มก่อตัวเป็นเงื่อนไขที่อันตรายเกินควบคุม วันหนึ่งเธอเห็นรอยฟกช้ำที่แขนของเขาและถามด้วยเสียงสั่น เขายิ้มบางๆแล้วบอกว่าแค่ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน แต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความกังวลที่ปิดบังไม่มิด เอมิลี่รู้ทันทีว่ามีบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ เธอเริ่มฝันร้ายเกี่ยวกับเลือดและเสียงกรีดร้องที่ไม่รู้จักที่มา ทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมากลางดึกเธอมักเห็นเงามืดเคลื่อนไหวในมุมห้อง ริชาร์ดสังเกตเห็นภรรยาของเขาเปลี่ยนไปแต่ไม่พูดอะไร เขาเพียงแต่มองเธอด้วยสายตาแข็งกระด้างราวกับกำลังจับผิด เอมิลี่ใจเต้นแรงทุกครั้งที่คิดว่าความลับอาจถูกเปิดโปง เธอพยายามซ่อนร่องรอยการนัดพบทั้งเสื้อผ้ากลิ่นน้ำหอมและข้อความ แต่ทุกครั้งที่กดลบข้อความเธอกลับยิ่งกลัวมากกว่าเดิม คืนหนึ่งฝนตกหนักเสียงฟ้าผ่าดังก้องไปทั่วเมือง เอมิลี่นั่งรอในรถคันหรูข้างถนนรกร้างที่มืดมิด มิเกลมาถึงด้วยใบหน้าที่เปื้อนน้ำฝนและดวงตาหนักใจ เขาบอกว่าไม่อาจทนต่อแรงกดดันจากครอบครัวและงานได้อีก คำพูดนั้นทำให้เธอเหมือนถูกทิ่มแทงด้วยความจริง ความรักต้องห้ามกำลังกลายเป็นภาระที่บดขยี้ทั้งสองฝ่าย เอมิลี่ร้องไห้ในอ้อมกอดเขาท่ามกลางเสียงฝนซัดกระจก ในหัวใจเธอเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะสูญเสียสิ่งนี้ไป ทว่าในความมืดกลับมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ห่างๆ ไฟแสงเล็กๆจากบุหรี่สว่างวาบก่อนดับลงอย่างเงียบเชียบ เอมิลี่ไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้าดูพวกเขา และความลับที่เธอคิดว่าปลอดภัยกำลังจะกลายเป็นหายนะ เสียงฟ้าผ่าอีกครั้งทำให้เธอสะดุ้ง และหันมองไปรอบๆ หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกำลังจะหลุดออกมาจากอก เธอไม่อาจรู้เลยว่าเส้นทางที่เลือกเดินกำลังนำไปสู่โศกนาฏกรรม นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่มืดมิด และเต็มไปด้วยเลือด และความรักที่ควรจะสวยงามกำลังแปรเปลี่ยนเป็นเงาระนะทีละน้อย รุ่งเช้าที่ดัลลัสอากาศเย็นชื้นหลังฝนตกเมื่อคืนที่ผ่านมา เอมิลี่นั่งอยู่ในห้องครัวหรูมองแก้วกาแฟสั่นในมือ เธอไม่อาจลืมภาพไฟบุหรี่ที่เห็นจากความมืดเมื่อคืนได้ มันเหมือนสายตาลึกลับที่กำลังเฝ้าตามเธอและมิเกล หัวใจเธอเต้นแรงทุกครั้งที่คิดว่าใครบางคนอาจรู้ความจริง ริชาร์ดเดินเข้ามาด้วยชุดสูทใหม่ กลิ่นน้ำหอมแพงแผ่ไปทั่วห้อง เขามองเธอเพียงแวบเดียวก่อนหยิบโทรศัพท์และออกจากบ้าน ไม่มีคำพูดไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความเงียบที่กดดันมากขึ้นทุกวัน เอมิลี่ถอนหายใจยาวรู้สึกเหมือนถูกทิ้ง ให้อยู่ในโลกที่ว่างเปล่า ทันใดนั้นเสียงข้อความในโทรศัพท์ทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว เป็นมิเกลเขาขอเจอเธอที่ร้านกาแฟใกล้สถานีรถไฟ เธอลุกขึ้นทันทีใส่เสื้อโค้ทคลุมและออกไปอย่างลนลาน ร้านกาแฟเล็กๆมีกลิ่นขนหม้อหอมฟุ้ง และเสียงแก้วกระทบกันดังกรุงกริง มิเกลนั่งรออยู่แล้วสีหน้าเครียดจัดเหมือนมีเรื่องใหญ่ในใจ เขาบอกเธอว่ามีชายแปลกหน้าตามเขากลับบ้านเมื่อคืน เอมิลี่ตัวแข็งทันที ความทรงจำภาพไฟบุหรี่ผุดขึ้นมาอีกครั้ง เขาย้ำว่าไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่คนรู้จัก และไม่ใช่ภรรยา เอมิลี่เริ่มสั่นไปทั้งตัวความกลัวแผ่ซ่านจนหายใจติดขัด มิเกลจับมือเธอและบอกว่าจะปกป้องเธอให้ได้ แต่คำสัญญานั้นกลับยิ่งทำให้เธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถามว่าใครคือคนที่ตามพวกเขา ขณะออกจากร้านเธอสังเกตเห็นรถกระบะสีดำจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม หน้าต่างถูกปิดมืดแต่เธอสัมผัสได้ถึงสายตาที่กำลังจับจ้อง เธอรีบก้าวขึ้นรถตัวเองแต่ใจยังสั่นไม่หยุด คืนนั้นเธอกลับบ้านช้า และพยายามทำตัวปกติที่สุด ริชาร์ดนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเปิดไฟเพียงดวงเดียวให้สลัว เขามองเธอด้วยสายตานิ่งเย็นเหมือนกำลังอ่านใจของเธอ เอมิลี่พยายามยิ้มแต่เสียงหัวเราะกลับแข็งกระด้างจนผิดปกติ ริชาร์ดถามเพียงว่าเธอไปที่ไหนมาในน้ำเสียงเรียบเฉย เธอตอบว่าไปซื้อของที่ห้างแต่รู้สึกเหมือนคำพูดกำลังสั่น เขาเพียงพยักหน้าเล็กน้อยก่อนลุกขึ้นเดินออกจากห้องไป เอมิลี่นั่งนิ่งรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวกำลังบีบรัดเข้าหา กลางดึกเธอได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากสวนหลังบ้าน เสียงเหมือนรองเท้าบดบนพื้นดินเปียกและเสียงลมหายใจหนักๆ เธอค่อยๆแหวกผ้าม่านและมองออกไปในความมืด มีเงาคนยืนอยู่ข้างรั้วนิ่งไม่ขยับไม่พูดอะไร เธอรีบปิดม่านทันทีหัวใจเต้นแรงราวจะระเบิดออกมา คืนนั้นเธอแทบไม่ได้นอนตื่นขึ้นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเล็กน้อย รุ่งเช้าเธอออกไปเจอมิเกลอีกครั้งที่โรงจอดรถร้าง กลิ่นน้ำมันและสนิมลอยคลุ้งเสียงเหล็กเสียดสีกันดังแหลมบาดหู มิเกลบอกว่าเขาเริ่มกลัวว่าจะมีใครเล่นงานพวกเขาจริงๆ เขาเล่าว่าภรรยาของเขาเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมกลับบ้านช้า เธอไม่เคยถามมาก่อนแต่เมื่อคืนสีหน้าเธอเต็มไปด้วยความสงสัย เอมิลี่น้ำตาคลอเมื่อได้ยินเพราะรู้ว่าทุกอย่างใกล้แตกหักแล้ว มิเกลบอกว่าอาจต้องยุติทุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัวของเขา คำพูดนั้นทำให้เธอเหมือนโลกทั้งใบพังทลายต่อหน้า เธอร้องไห้และอ้อนวอนให้เขาอย่าทิ้งเธอไว้คนเดียว มิเกลโอบกอดเธอแต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ทันใดนั้นเสียงกล้องถ่ายรูปดังแชะขึ้นจากความมืดด้านหลัง ทั้งคู่หันไปทันทีเห็นแสงแฟลชวาบหายไปหลังเสาคอนกรีต เอมิลี่กรีดร้องมิเกลรีบวิ่งไปแต่ไม่พบใครเหลือเพียงความเงียบ ในมือเขาพบรอยบุหรี่ที่ยังร้อนวางทิ้งไว้บนพื้นเปียก มันคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าพวกเขากำลังถูกล่า เอมิลี่ตัวสั่นน้ำตาไหลพรากไม่อาจควบคุมได้อีก มิเกลพาเธอกลับขึ้นรถขับออกไปด้วยความเร็วสูง ตลอดทางเธอเห็นเงารถกระบะสีดำขับตามห่างๆ เสียงเครื่องยนต์ต่ำและแรงกดดันทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เมื่อถึงถนนเปลี่ยวเธอหันไปแต่รถคันนั้นหายไปแล้ว แต่เธอรู้ดีว่ามันยังอยู่ใกล้ๆเพียงแค่รอเวลา เธอกลับบ้านด้วยความหวาดระแวงทุกวินาที ขณะเปิดประตูเธอพบกล่องเล็กๆวางอยู่บนพรมหน้าบ้าน ไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงซองจดหมายวางทับบนฝา มือเธอสั่นขณะเปิดออกข้างในมีรูปถ่ายเธอกับมิเกล รูปถ่ายที่ถ่ายเมื่อคืนขณะเธอกอดเขาในโรงจอดรถร้าง ภาพนั้นคมชัดจนเธอแทบหายใจไม่ออก เธอทิ้งกล่องทันทีรู้ว่าชีวิตเธอกำลังพังลงอย่างไม่มีทางหนี สายตาของริชาร์ดลอยเข้ามาในหัวพร้อมเสียงเย็นเยียบของเขา และเธอรู้ว่าจากนี้ไปความลับนี้อาจไม่ใช่ความลับอีกต่อไป เอมิลี่ยืนตัวสั่นอยู่หน้ากล่องรูปถ่ายที่ทิ้งไว้หน้าบ้าน ความจริงที่เธอหวังจะปิดซ่อนกลับถูกเปิดเผยอย่างโหดร้าย เสียงหัวใจเต้นดังรัวจนกลบเสียงนาฬิกาแขวนบนผนังบ้าน เธอพยายามทำลายรูปแต่ยิ่งทำให้ความกลัวยิ่งกัดกิน ในหัวผุดขึ้นทันทีว่าใครบางคนกำลังเล่นเกมอันตราย คืนนั้นริชาร์ดกลับบ้านด้วยใบหน้าหนักอึ้งผิดปกติ เขาวางกระเป๋าเอกสารลงแรงกว่าทุกครั้งจนพื้นสั่นสะเทือน เอมิลี่รีบซ่อนกล่องไว้ใต้โซฟาแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สายตาคมของเขากวาดมองไปรอบห้องอย่างช้าๆ มันคือสายตาของนักล่าที่รอให้เหยื่อเผยพิรุธ เขาถามด้วยเสียงต่ำว่าทั้งวันเธอทำอะไรบ้าง คำตอบตื้นๆของเธอฟังเหมือนคำแก้ตัวที่ไร้พลัง เขายิ้มบางแต่แฝงความเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งกดทับหัวใจ เอมิลี่รู้ทันทีว่าเขาเริ่มสงสัยมากกว่าที่เคยเป็น เช้าวันต่อมาเธอขับรถไปหามิเกลในย่านอพาร์ตเมนต์เก่า เสียงสุนัขเห่าและกลิ่นขยะคลุ้งในอากาศทำให้บรรยากาศกดดัน มิเกลเปิดประตูห้องเล็กๆด้วยสีหน้าเหนื่อยล้าและเต็มไปด้วยความเครียด เขาพูดว่าไม่อาจหนีได้อีกแล้วใครบางคนรู้ทุกการเคลื่อนไหว เอมิลี่เล่าถึงกล่องรูปถ่ายและรอยบุหรี่ที่เห็นหลายครั้ง มิเกลกัดฟันแน่นบอกว่าต้องหาว่าใครเป็นคนตามล่า เขาสันนิษฐานว่าอาจเป็นภรรยาของเขาหรือไม่ก็ริชาร์ด คำพูดนั้นทำให้เธอเหมือนถูกบีบคอจนแทบขาดใจ หากทั้งคู่รู้ความจริงทุกสิ่งจะจบลงด้วยหายนะ ขณะทั้งสองถกเถียงเสียงกระจกหน้าต่างแตกดังสนั่นทำให้สะดุ้ง ก้อนอิฐถูกขว้างเข้ามากระแทกผนังจนฝุ่นปลิวกระจาย บนก้อนอิฐมีโน้ตเขียนด้วยปากกาเมจิกสีแดง ข้อความเพียงว่าเธอจะไม่มีทางหนีไปได้ เอมิลี่กรีดร้องมิเกลรีบวิ่งออกไปแต่ไม่พบใคร มีเพียงเสียงเครื่องยนต์รถกระบะเร่งเครื่องดังลั่นจากมุมถนน เขากลับเข้ามาพร้อมเหงื่อท่วมหน้าและสายตาหนักแน่น บอกว่าเวลานี้ไม่มีที่ปลอดภัยอีกแล้วแม้แต่วินาทีเดียว คืนนั้นเอมิลี่กลับบ้านด้วยสภาพใจแตกสลาย เธอพบบริชาร์ดนั่งอยู่ในห้องทำงานเงียบและนิ่ง บนโต๊ะมีแก้ววิสกี้ครึ่งแก้วและซองเอกสารปึกใหญ่ เขาเงยหน้ามองเธอด้วยสายตาที่เหมือนรู้ทุกอย่าง เธอพยายามเดินผ่านแต่เขาเอ่ยขึ้นเบาๆว่าเธอดูเหนื่อย คำพูดธรรมดากลับฟังเหมือนคำขู่ที่ทำให้ขนลุกไปทั้งร่าง เอมิลี่ขึ้นห้องนอนแต่ไม่อาจข่มตาหลับลงได้ กลางดึกเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ปลายสายเป็นเสียงชายแหบพร่าเอ่ยว่าความลับของเธอจะฆ่าเธอ แล้วสายก็ตัดไปเหลือเพียงเสียงหายใจเธอที่หอบแรง รุ่งเช้าเธอรีบไปหามิเกลอีกครั้งเพื่อบอกเรื่องสายโทรศัพท์ พวกเขานัดเจอกันที่โกดังเก่าริมแม่น้ำที่แทบไร้ผู้คน กลิ่นสนิมกับกลิ่นน้ำเน่าโชยแรงจนหายใจติดขัด มิเกลจุดบุหรี่สูดควันเข้าลึกก่อนพูดเสียงหนัก เขาบอกว่ามีคนกำลังจงใจทำลายชีวิตพวกเขาทีละน้อย ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังสะท้อนก้องไปทั่วโกดัง เงาร่างสูงปรากฏขึ้นตรงประตูพร้อมแฟลชจากกล้องถ่ายรูป เอมิลี่ร้องเรียกชื่อมิเกลแต่เขารีบวิ่งไล่ตามชายคนนั้น เสียงเหล็กกระแทกดังสนั่นเสียงฝีเท้าไล่ล่าแผ่วห่างลงเรื่อยๆ เธอเหลือเพียงลำพังในโกดังมืดที่มีกลิ่นเลือดจางๆลอยมา เอมิลี่ตัวสั่นรีบวิ่งออกไปแต่กลับพบร่องรอยเลือดใหม่หยดบนพื้น มันลากยาวไปทางประตูด้านหลังจนเธอแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเสียงรถกระบะเร่งเครื่องดังใกล้เข้ามาอย่างน่ากลัว เธอวิ่งออกไปข้างนอกเห็นมิเกลล้มลงกับพื้นเปื้อนเลือด เขาตะโกนบอกให้เธอหนีไปแต่ร่างเขาถูกลากขึ้นรถกระบะ เอมิลี่กรีดร้องสุดเสียงวิ่งตามทั้งน้ำตาแต่ไม่ทัน รถกระบะสีดำหายลับไปในความมืดทิ้งเพียงเสียงเครื่องยนต์ก้องกังวาน เธอยืนหมดแรงรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การขู่ นี่คือการประกาศสงครามที่ไม่มีทางถอยได้อีกต่อไป และเธอไม่อาจรู้เลยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือใครกันแน่ เอมิลี่ทรุดตัวลงบนพื้นกรวดริมโกดังน้ำตาไหลพรากไม่หยุด เสียงรถกระบะสีดำยังดังก้องอยู่ในหูเหมือนฝันร้ายไม่จบสิ้น มิเกลถูกลากไปต่อหน้าต่อตาร่างเปื้อนเลือดฝังลึกในสายตาเธอ เธอรู้ทันทีว่าตอนนี้เธอกำลังติดอยู่ในเกมที่โหดร้าย มือเธอสั่นจนแทบจับโทรศัพท์ไม่อยู่เมื่อพยายามโทรหาตำรวจ แต่ทันใดนั้นข้อความหนึ่งเด้งขึ้นมา พร้อมรูปถ่ายมิเกลที่ถูกมัด ข้อความสั้นเพียงว่าเธอคือคนต่อไป หัวใจเอมิลี่เต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เธอกรีดร้องออกมาแต่รอบตัวมีเพียงเสียงแมลงกลางคืน กลิ่นคาวเลือดที่ตกค้างในโกดังยังตามหลอนประสาทสัมผัสของเธอ คืนนั้นเธอขับรถกลับบ้านด้วยมือสั่นและสายตาพร่ามัว ไฟถนนพร่าเลือนเหมือนจะดับลงทุกครั้งที่เธอขับผ่าน เมื่อถึงบ้านเธอเห็นไฟห้องทำงานของริชาร์ดยังเปิดอยู่ เธอก้าวเข้าไปช้าๆแต่แทบหยุดหายใจเมื่อเห็นสิ่งบนโต๊ะ บนโต๊ะมีซองสีน้ำตาลปึกใหญ่ที่เปิดทิ้งไว้ ข้างในเต็มไปด้วยรูปถ่ายของเธอกับมิเกลจากหลายสถานที่ ร้านกาแฟโรงจอดรถร้าง และแม้แต่ภาพเธอร้องไห้ในโกดัง ทุกภาพคมชัดเหมือนคนถ่ายอยู่ในระยะไม่กี่ก้าว เสียงประตูห้องทำงานปิดดังปังริชาร์ดยืนอยู่ตรงนั้น เขามองเธอด้วยสายตานิ่งเย็นที่ทำให้เธอแทบขาดใจ เขาถามเบาๆว่าคิดจริงหรือว่าฉันไม่รู้ เอมิลี่ถอยหลังน้ำตาเอ่อเต็มขอบตาเธอพูดไม่ออก ริชาร์ดเดินเข้ามาช้าๆวางรูปถ่ายใส่มือเธอ เขาพูดว่าความผิดพลาดของเธอทำให้ครอบครัวฉันเสียชื่อ เธอสั่นสะท้านเหมือนร่างกายจะแตกเป็นเสี่ยง เขาบอกต่อว่ามิเกลไม่ใช่เหยื่อแต่คือเครื่องมือ คำพูดนั้นทำให้เธอช็อกจนหายใจติดขัด ริชาร์ดเปิดลิ้นชักหยิบเอกสารสัญญาเก่าๆของมิเกลออกมา เขาเล่าว่ามิเกลติดหนี้พนันมหาศาลและต้องทำตามคำสั่ง การแสร้งรักเธอคือแผนที่เขาตกลงเพื่อแลกกับเงินและชีวิตครอบครัว เอมิลี่ร้องไห้ปฏิเสธแต่ภาพทุกภาพตอกย้ำความจริงโหดร้าย ริชาร์ดพูดเสียงเย็นว่าฉันปล่อยให้เธอเล่นเกมจนถึงที่สุด แล้วเขาวางโทรศัพท์เครื่องหนึ่งตรงหน้าเธอ หน้าจอโชว์วิดีโอสดมิเกลถูกมัดอยู่ในที่มืด เสียงมิเกลร้องขอชีวิตสะท้อนออกมาเหมือนเสียงผีตามหลอก เอมิลี่กรีดร้องถามว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ ริชาร์ดตอบช้าๆว่า เพราะความรักของเธอทำให้ฉันเสียทุกอย่าง ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นจากในวิดีโอ ภาพมิเกลล้มลงเลือดไหลองบนพื้นคอนกรีต เอมิลี่แทบล้มทั้งยืนร่างสั่นสะท้านจนพูดไม่ออก ริชาร์ดยืนเฉยเหมือนไม่รู้สึกอะไรกับเสียงปืน เขาพูดว่าตอนนี้มีเพียงเธอที่ยังคงเป็นปัญหา เอมิลี่ถอยหลังชนกำแพงหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอวิ่งออกจากห้องทันที เสียงรองเท้าของริชาร์ดดังตามหลัง บันไดหรูที่เธอเคยเดินอย่างสง่างามกลับกลายเป็นเส้นทางหนีตาย เธอเปิดประตูบ้านพรวดออกไปท่ามกลางสายฝนที่เริ่มตกหนัก สายฟ้าแลบส่องให้เห็นรถกระบะสีดำจอดอยู่ริมถนน คนขับเปิดไฟหน้าเต็มกำลังจ้องตรงมาที่เธอราวกับสัตว์รอขย่ำ เธอร้องกรีดวิ่งไปคนละทางกับเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามดัง แต่ในเงามืดเธอรู้ว่าหนีไปทางไหนก็ไม่ปลอดภัย ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าที่ตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เอมิลี่หอบหายใจจนเจ็บอกแต่ยังพยายามฝืนวิ่งต่อ เธอรู้แล้วว่าทุกสิ่งไม่ใช่ความรักต้องห้าม แต่มันคือกับดักที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเธอโดยเฉพาะ และในความมืดมิดนั้นเธอไม่อาจรู้ว่าใครจะเป็นศพต่อไป